สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูอยู่กับพี่วิสูตรตาเทพนะครับ พี่วิสูตรตาเทพนะครับเคยเจอผมหลายครั้งแล้วนะครับ ในเรื่องการใช้กล้อง Olympus Vanta ในการตรวจสอบพระเครื่องนะครับ วันนี้พี่วิสูตรบอกว่า เป็นซอฟต์พาวเวอร์ นี่นะครับซอฟต์พาวเวอร์ของวงการพระเครื่องนะครับ ให้ขายพระพร้อมการตรวจสอบธาตุนะครับ พี่วิสูตรก็จะมาตรวจสอบธาตุกับอาจารย์บอยอยู่ที่เทิดราชันซอย 7นะครับ อันนี้นะครับเคลื่อนปริ้นตารางธาตุมานะครับ ก็สามารถตรวจได้หลาย ๆ อย่างรวมกันนะครับทั้งพระสมเด็จทั้งเหรียญเลยนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกับพี่วิสูตรนะครับว่า เดี๋ยวนี้ค่าตรวจธาตุ500แล้วจะได้อะไรบ้างนะครับ เราไม่อาจรู้ว่าไมค์ของใครมันตีของผมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครฟังถึงไมค์สะดุดนะครับ ก็พักไปกินน้ำก่อนมันจะสะดุดอยู่นาที2นาทีเองนะครับ สวัสดีครับพี่วิสุทธ์ครับพี่วิสุทธ์สบายดี
สบายดีครับ
ไปหายไปอยู่ไหนมา
ก็ไปยุโรป
เฮ้ย ไอพี่วิสุทธ์ชวนผมไปเที่ยวใช่ไหม
ใช่
ของผมไปอยากนั่งรถไฟจากลาวไปจีนอย่าแค่นั้นพอนั่งไปแล้วก็กลับเลย
ไปลาว พรุ่งนี้เลยฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้ไปด้วยกัน
ฮะแล้วพี่สายนี้พี่ไปยัง
ไปแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคฮะ
ไปถึงไหน
ก็ไปถึง
สุดสายเท่าไหร่
สุดสายก็ประมาณ1,000 บาท
เดี๋ยวก่อน
ไม่หมายถึงว่าจากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางจากหลวงพระบางไปจีนไปคุนหมิงนะ คุนหมิงถ้ามันจะมี3ชั้น2ชั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะชั้นหนึ่งเนี่ยก็น่าจะ2,000
พัน
กว่าบาท จากเวียงจันทร์นะ วิ่งไป10 ชั่วโมง10 กว่าชั่วโมงเนี่ยครับแป๊บเดียวถึง
1,200 ไปโอเคนี่เดี๋ยวผม
สะดวก สะดวกครับแล้วก็
เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ
ครับ
ไปเช้าเย็นกลับได้เหรอ
ไม่ได้อะคือถ้าไปแค่หลวงพระบางเช้าเช้าเย็นกลับได้อยู่แต่ว่าถ้าไปถึงจีนเนี่ย มันออกมาไม่ทัน
ไม่เราไม่ลงจากสถานีรถไฟเลยได้ไหมลงว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขากลับเลย
ก็ยังไงคุณก็ต้องทางสิเปลี่ยนไฟเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนรถแล้วก็ไปรอเวลาที่รถอีกขบวนจะวิ่งกลับ
โอเคถามสารทุกข์สุขดิบ
ครับ
พี่ เครื่อง Olympus Vanta เนี่ยเดี๋ยวนี้มีคนใช้กันหลายส่วน
ครับ
มันมีพันพัฒนาอย่างไรในวงการ
คือ Olympus Vanta เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยได้นำเข้ามาใช้เนี่ยเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว
ครับ
ช่วงก่อนโควิดนิดหน่อยนะฮะ
ครับ
แล้ว เราก็ เครื่องตัวเก่าสีเหลืองเนี่ยผมขายให้อาจารย์ทัพไป
ครับ
เสร็จแล้วผมก็มาซื้อซีรีส์ S ใหม่
สีส้ม
สีส้มนะฮะสีส้มเป็นซีรีส์
อ๋อถ้าเราเห็
S
นในกล้องในจะเห็นกับสีเหลืองกับสีส้มแล้วกัน
ครับครับแล้วก็คือในความเป็นจริงอ่ะมันยังมีสีน้ำเงินอีกเราก็เคยใช้สีน้ำเงินมาก่อนหน้านี้แล้ว นะเป็นเพียงแต่ว่าคุณก็เลือกโปรแกรมว่าคุณจะเอาโปรแกรมไหน
ครับ
นะฮะเช่นอย่างกรณีเครื่องใหม่เนี่ยก็เหมือนเครื่องเดิมนะฮะใกล้เคียงกัน มี3โหมดเหมือนกันก็คือมีอลลอย ก็คือโลหะผสมทุกชนิด
โลหะผสมทุกชนิดเรียกว่าอัลลอย
ครับแล้วก็มี precious โลหะมีค่า
โลหะมีค่าพิเศษ
นะฮะแล้วก็ geometry and mining ธรณีวิทยาและเหมืองแร่ก็คือพระผง
Geometry
นะ geometry geo ฮะ geo
Geometry
ครับ
ก็เกี่ยวกับ เนื้อ
เนื้อผง
ที่เป็นอะไรนะวาด
ธรณีวิทยาฮะ
ตอนนี้ทั้งหมด
ทั้งหมด พระเนื้อผงทั้งหมดธรณีวิทยาครับ
อันเครื่องนี้นะครับมันจะเป็นมาตรฐานโลก
ใช่
เพราะว่ามันใช้กันทุกประเทศ
ใช้กันในระดับอุตสาหกรรมระดับอวกาศเครื่องบินรถยนต์ การแพทย์ พวก สิ่งของมีค่าเงินทองคำทองคำขาว
ครับ
พวกนี้ครับเครื่องประดับ
ไอ้เครื่องนี้นะครับมันมีหลายกลุ่มนะครับบอกว่ามันไม่สามารถวิเคราะห์เก๊แท้ได้นะครับจริงๆแล้วเครื่องมันวิเคราะห์ไม่ได้เราต้องมาอ่านค่าอีกทีนึง
ถูกต้องฮะ
คือทุกอย่างนะครับ
คื ออย่างที่คุณไตรเทพพูดแล้วเราเคยพูดเมื่อหลายหลายปีมาแล้วว่า
ครับ
ปืนไม่บอกเก๊แท้ ปืนไม่บอกอายุ คุณจะต้องเปรียบเทียบผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับเหรียญบาทปี
ครับ
2500 เนี่ย มีเงินอยู่ 3%
ครับ
กว่าๆถ้าคุณเอาเหรียญบาทหน้าในหลวงหลังตาแผ่นดินเนี่ย มาตรวจสอบ แล้วได้เงิน 3% กว่าๆมันก็จะต้องแท้หมด
ครับ
ครับคือจะต้องเปรียบเทียบกันเอาเหรียญที่1ที่2ที่3มาเปรียบเทียบกัน
ครับ เอาโลหะในยุคนั้นมาเปรียบเทียบกัน
ง่ายสุดเลยเหรียญบาทนี่แหละง่ายสุดเลยฮะ
ครับผม นี่นะครับอ่ะเป้บอกว่าต้องขายพระเดี๋ยวนี้มันต้องปีซอฟต์พาวเวอร์ของพี่ยังไงลองตัวอย่างให้ดู
ครับ วันนี้ เรา มี ซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องนะครับเพราะว่า เรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เราก็เลยคิดว่าการขายพระในปัจจุบันเนี่ยแล้วเรามีเครื่องตรวจแล้วควรจะขายพร้อมกับ ตารางธาตุหรือเราเรียกว่า ready to amulet นะครับ คือพร้อมขาย อันนี้มีตารางธาตุอยู่นะครับ
มันอ่ะอย่างเดียวพี่ต้องใส่สีชมพูอ่ะ
อ๋อไม่คืออันนี้เป็น sample คือถ้าไม่ sample เนี่ยมันจะออกเป็นสีธรรมดา นะฮะอันนี้เราจะเป็น sample ให้ดูว่ามันมีธาตุไหนที่สำคัญเราก็ mark ไปเฉยๆเท่านั้นเอง ฮะเดี๋ยวไอของจริงมันคืออย่างนี้เนี่ยของจริงคืออย่างนี้
ครับ
นะครับก็คือไม่มีสี
อันนี้เราเอาเหรียญแกะมา ต้องเป็นเหรียญแกะ
อะไรก็ได้ครับคือไม่ว่าพระผง นะครับไม่ว่าพระผงไม่ว่าพระเหรียญไม่ว่าทองคำไม่ว่าเงินไม่ว่างาเขากระดูก เราที่มา test ที่เราก็สามารถที่จะทำready to amulet ได้เลยครับในpackaging A6 นี้มันสะดวกครับสะดวกมาก
แล้วมันจะบอกธาตุได้เยอะมากกว่านี้ไหมหรือ
แค่นี้ก็ เต็มเท่าที่ปืนมีฮะปืนมีเท่าไหร่อันนี้ก็ สามารถที่จะ รายงานตามปืนเลยครับ
ครับผม
ครับผม
อันนี้นะครับไอ้พี่
ครับ
พี่วิสูตรของพี่มาตรวจอย่างนี้เท่าไหร่องค์เท่าไหร่
ครับ ก็ แล้วได้ packaging A6 ไปด้วยเนี่ย 500 บาท
อ่ะ 500 บาท
เท่าเดิมครับ500 บาท คือ สิ่งที่จะได้ก็คือนะครับ packaging A6 นี้
อ่า
นะครับ packaging A6 นี้พร้อมตารางธาตุ
ครับ
พระของท่านเองอยู่แล้ว
ครับ
นะครับพระเนี่ยเป็นของท่านเองอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเสร็จแล้วสิ่งที่จะได้มาก็คือไฟล์ A4 ไฟล์ที่ เราจะส่งไปที่ใน ไลน์ของท่านเลยว่าเวลาท่านอยากจะปริ้นลักษณะ A4 ท่านก็ไปปริ้นของท่านได้เลยสะดวกครับ ครับ
อันนี้นะครับคือ ก็จะมาทำของอาจารย์บอยนี่ก็จะใส่ถ้าใครตัวใบตัวนี้ก็ใส่ไปใน
เนี่ยครับ
ใส่ไปในใบรับรองที่เราจะออกแบบที่ร่วมกัน
ใบรับรองได้อีกทีหนึ่งแต่ตรงนี้จะเพิ่มอีก500
ใช่ ก็จะต้องเพิ่มอีก500เพราะว่าเป็นสัดส่วนของอาจารย์วิสูตร ครับก็เท่ากับเรามีเทคโนโลยี2อย่างก็คือตรวจหาอายุได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถ
ก็
หาแร่ธาตุที่อยู่ในองค์พระ
เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์วิสูตรออกอาจารย์บอยอีกนัดหนึ่งนะครับว่าเดี๋ยวนี้สบายขึ้นนะครับ ตรวจที่เดียวจบเหมือนกัน ไม่ต้องวิ่งไปที่นู่นที่นี่แล้วแล้วพี่เท่าจะมาเป็นลูกค้าพี่ไหม
ครับ
น่าจะนะครับเพราะว่าเราก็ต้องถามว่าความพึงเขาเรียกว่า
พี่วิสุทธิ์
ครับ
ถ้าทำนี้แล้วจะได้รับความสนใจจากคนมากขึ้นไหม
ครับ ครับอย่างนี้ครับ
อ่า
สมมุตินะครับว่าผมเป็นต่างประเทศ
อ่า
นะครับผมเป็นจีนก็ดีผมจะเป็นมาเลก็ดีสิงคโปร์ก็ดีเวลาที่ผมเห็น packaging เนี้ย มีพระแล้วพร้อมด้วยตารางเนี่ยผมยกตัวอย่างถ้าเป็นทองคำเนี่ยมันขึ้น AU เลยนะ
อ่า
เขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเฮ้ยมันมี AU เท่าไหร่
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ง่ายแก่การตัดสินใจนะฮะสามารถที่จะถือไปได้เลย
ครับ
สะดวกมากนะครับแล้ววันข้างหน้าเนี่ยของเราเนี่ยมาก่อนการครับเราเนี่ยมาก่อนการเรื่องแบบนี้น่าจะเกิดขึ้นอีก 20-30 ปีข้างหน้าแต่วันนี้เรามาแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรานิยมวิทยาศาสตร์แล้วเพราะเราก็ต้องเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยมาบวกกับ ทางพระเครื่องเพื่อที่จะให้ออกผลแล้ว Ready to Amulet ง่ายต่อการตัดสินใจในการที่จะ สะสมพระเพราะคุณดูปั๊บคุณรู้เลยว่าคุณจะสะสมองค์นี้หรือไม่คุณไม่ต้องไปหาเอกสารอื่นหรืออะไรมายืนยันถ้าเป็นทองคำถ้าเป็นเงินคุณดูปุ๊บคุณรู้เลยเป็นเพียงแต่ว่าคุณไม่เคยชินกับ ธาตุ อื่นที่เป็นเช่นธาตุผงที่เป็นแคลเซียมคุณยังไม่ชำนาญเท่านั้น
อ่ะอย่าเดี๋ยว เอาพระเนื้อผงเนื้อดินมา
ได้ฮะได้
เอาพระเนื้อผงเนื้อดินมา
อย่างกรณีนี้
ครับ
เนื้อสมเด็จนะครับ
ครับ
ฮะกรณีเนื้อสมเด็จ
พี่วิสุทธิ์นั่งเดี๋ยว
ครับ
พี่ล้นกล้องผม
ครับครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อดิน
ครับ
นะครับเราจะสังเกตดูว่าที่ผม mark ไว้นะครับถ้าเป็นเนื้อผงเนี่ยแคลเซียมจะขึ้นนำถ้าเป็นเนื้อดินเนี่ยซิลิคอนจะขึ้นนำ
ครับ ครับ
ซึ่ง รายละเอียดพวกนี้ นักสะสมจะต้องศึกษาเองนะครับ
ครับ
เพื่อจะรู้ว่า มวลสารที่อยู่เนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
และมีอะไรสำคัญ
ครับ
นะครับของแบบนี้คือมันเป็นเรื่องง่ายๆเพราะว่าเทคโนโลยีมาแล้วปืนมาแล้วครับ
ครับ
เหลือแต่ที่ท่านจะสนใจแล้วก็เอาเข้ามาดูเท่านั้นนอกจากนี้แล้วเนี่ย งากระดูกก็ยังได้เช่นอันนี้ เป็นงา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน
ครับ
ก็สามารถตรวจสอบได้
ครับ
ง่ายเพราะเวลาคุณดูอ่ะคุณดูเขี้ยวเสือแล้วเนี่ย คุณจะสามารถตัดสินใจได้มีธาตุอะไรบ้าง
ครับ
หรืองาเนี่ยมีธาตุอะไรบ้างในงาจะเก๊จะแท้จะอะไรก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจ
ครับ
ready แล้วครับมันง่ายมันสะดวกแล้วครับคล้ายๆกับเราเข้าเซเว่นแล้วครับต่อไปเราไปแขวนที่เซเว่นได้เลยนะครับสามารถที่จะดูจะเห็นได้เลยนะครับเนี่ยฮะ
นี่นะครับทำแล้วได้กลับไปเลย
ครับครับได้เลยครับ
นี่นะครับทำให้ คนเข้าเช่าซื้อพระได้ง่ายขึ้น
ครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับจะเป็นข้อมูลออกมาเลย
ไอ้นี่เครื่องปริ้นนี่พี่ปรับปริ้นต่างหากหรือเครื่องปริ้นของมันอยู่แล้ว
เครื่องปริ้นต่างหากครับเครื่องปริ้นต่างหากนะครับ เครื่องปริ้นต่างหากคือเราต้องพัฒนาระบบขึ้นมาเพื่อที่จะตอบรับในการปกติมันจะเป็น
ครับ
A4 อยู่นะฮะแล้วก็เรามาทำเป็น
ครับผม
A6 นะเป็นไซส์ A6 ให้เล็กลง
ไซส์ A6 ให้เล็กลงนะครับ
ใช่ครับครับ
นี่นะครับโดยเฉพาะคนที่เช่าซื้อพระใหม่ๆนี่ง่ายเลย
ครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังสามารถจะใช้ได้อย่างอื่นได้เช่นเพชรพลอยหรืออะไรก็สามารถที่จะตรวจนะครับเวลาขายเนี่ยพร้อมด้วยใบตารางธาตุเนี่ยฝรั่งเนี่ยจะมั่นใจทันทีเลย
ครับ
นะครับ
พี่วิสุทธ์มาออกใบรับรองได้ที่ไหนบ้าง
ก็มาออกใบรับรองได้ที่นี่เลยครับหรือติดต่อเบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับ
ครับผม
เบอร์โทรนี้ก็ได้ครับหรือจะ ใช้ นี่ก็ได้ครับ
QR code
QR code ก็ได้นะครับ
นี่นะครับใครแคปแล้วก็นี่นะครับวิสูตรตาเทพนะครับ
ครับครับได้เลยนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่วิสูตรครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อพี่วิสูตรโดยตรงแล้วมาตรวจพระกับอาจารย์บอย
ครับ
มีสองเวอร์ชันแล้ว
ครับครับครับ
นี่ เดี๋ยวนี้ มาเลสิงคโปร์หรือที่ไหนนะครับเขานิยมแบบพิสูจน์ได้แล้วนะครับขอบคุณครับพี่วิสูตรครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ